สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ ของมาส่งแล้ว ของที่สั่งไว้จ้ะ มาดูซิว่าคืออะไร ได้อะไร มาค่ะมา มาลุ้นนำกัน ของก็มาของก็มาส่งจ้ะ
แมวแมวตัวหนึ่งนะ
ตอนนี้เวลาสี่โมง สี่โมงครึ่ง ที่ของมาส่งเนาะ
ใช่
โอเค ก็จะหั่นอย่างนี้เลยเนาะ อืม หนึ่ง สอง สาม สี่ ทั้งหมดมีสี่แพ็คนะทุกคนนะ แล้วก็จะแกะแพ็คนี้ก่อนนะ ส่งมาจากเมืองไทยนะทุกคนน่ะ ส่งมาจากเมืองไทย พี่น้องเอ้ย มา มาลุ้นนำกัน
ให้ช่วยไหม
ไม่เป็นไร เวลาของมามันตื่นเต้นนะพี่น้อง เวลาสั่งของอ่ะ สั่งของออนไลน์ แต่ว่า เออ ทำวิดีโอไว้ด้วย จะได้แบบ มีหลักฐานด้วย นี่จ้ะ นี่จ้ะ นี่เอลาล่า นี่พี่น้องได้แล้วจ้ะ ตึ๊บ พี่น้อง โอเค หนึ่งอันแรกนะพี่น้องนะ บ้างสินะ อันนี้ก็ โอเค อันที่สอง นี่อันที่ โอเค ใส่ห่อยางดีพี่น้อง ห่อยางดี อึ๊บ อันนี้จ้ะ มันเก็บที่หลังเนาะ อึ๊บ นี่ พี่น้องได้แอนแอนนิดนึงจ้า อืม
They're tiny. They're very small.
นี่น้องจ้า นี่จ้ะ
คืออะไรอ่ะ
อึ๊บ
ถ้วย
เออ ถ้วยชาจ้ะพี่น้อง น่ารักไหม
ก็สรรหาสั่งมาเนาะ
นี่ อันถัดไปนะพี่น้องนะ เอานี่ไปก่อน นี่ก่อนนะ ค่าส่งนะพี่น้อง ค่าส่งมันสามพัน นี่จ้ะ ไอ้ที่มันไม่บอกเลย ฝามันจะแบบนี้ เดี๋ยวไปดู สามพัน อ๋อ มันจะ ค่าส่งมันสามพันเท่าไหร่นะเจ๊ อันนี้นี่ แกะดูนี่ค่ะ ไม่ต้องอ่านก็ได้ให้หนูอ่านไม่ต้องดูเนี่ย หนูก็ค่อยดู สองพันห้า สี่พันอะไรเงี้ย ขาทง น้ำหนัก เดี๋ยวก็จะไปดู แกะก่อนเดี๋ยวดูแค่ค่าส่งทีหลัง นี่น้องจ๊ะนี่จ้ะ โอ้อันนี้จะหนักหน่อยนะจ๊ะทุกคน อันนี้จะหนักหน่อย นี่นี่ นี่แตกเลย แตกแล้วเสียดาย มาตะไกลพี่น้องจ๊ะแตกเลย โอ้ อืม แตกเลย อืม พี่น้องจ๊ะ ถ้วยนั่นแตกไม่เป็นอย่างเราเขาจะไป พี่น้องถ้วยกาแฟแตกเลย อืมแพ็คพอดีจังเลย ได้แต่อันนี้มัน ถ้วยไอ้ ยกพี่น้องถ้วยน้ำชาถ้วยกาแฟยก แตก แตกเลยนี่จ้ะ เดินทางมาไกลพี่น้อง อืม น่าเสียดายโอเค โอเคไม่เป็นไรไปใส่นี้ไว้ก่อน มันจะเกิดการแตกได้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยมาสีตรงนี้ออกเนาะเอาตอนนี้ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ เกิดได้เกิดการเกิดการไอ้นั่นได้ อันนี้ พี่น้องจ้า ที่บอกว่าซื้อสั่งซื้อเนาะ สั่งซื้อจาก จากร้านที่เป็นขายอันนี้เป็นหยกเนาะพี่น้องเนาะ เป็นหยก ภาษาอังกฤษเรียกว่าเจเนาะพี่น้องชุดกาแฟจ้ะชุดกาแฟ อันนี้แตกแตกว่าเนี่ยแตกเลยจากหมด อืม เอออันนี้อันนี้ว่าแตกโชคดี อืมไม่ยังหรอกเดินทางมาไกลก็แตก นี่จ้ะ
มันเป็นหยกหมดเลยไหม
อืมเดี๋ยวก่อนงามนี่พี่น้องจ้ะนี่จ้ะ นี่จ้ะ พี่น้องไอสิบอกว่าราคาเท่าใดจริงๆเราซื้อ น้ำนองเนาะ นี่ค่ะมันสิได้ถาด ได้ถ้วย น้อยน้อยแต่ว่ามัน มันก็งามเลยพี่น้องจ้ะ เป็นหิน เป็นหินพม่านะ หยก หยกพม่านะจ๊ะพี่น้อง อ่า เนาะ สุดเนาะสี่พันสี่ร้อยจ้ะ ทั้งหมดเนี่ย สี่พันสี่ร้อยแล้วก็ เพิ่นส่งมาให้เนาะหลานสาว รวมค่าส่งทุกอย่างแล้วที่นี่ในให้หลานสาวส่งมาให้นะพี่น้อง นี่ นี่จ้ะ เอ็นน้ำหนักรวมค่ะนะนี่สุดสอง สองพันยังก็ยี่สอง ห้าร้อยกรัม ยังก็สองกิโลห้าร้อยกรัมเตะอืมแล้วทีนี้น้ำหนักค่าส่งทั้งหมดนะคะนี่จ้ะสองพัน สองพันเก้าร้อย สามสิบบาทจ้ะ นี่ค่ะประมาณหัวตั้งแต่พี่น้องส่งทางไกลวันนี้ขอบคุณหลายๆได้จ้ะเดี๋ยวเราสิทำการมาสอตรงนี้ออกเนาะพี่น้องเนาะ คือเขาอยากได้นะมาเป็นอย่างเรามือรุ่นมือนั้นจังจังนั้นไหมมาเป็นความผิดของเพิ่นอยู่ที่การขนส่ง เขาอยากได้แบบแก้วอันนี้ก็ใส่ได้อยู่เดี๋ยวจะมาหาหาวิธีรอออก ใส่ตัวนี้ไปก่อนค่ะ แก้วหยกค่ะพี่น้องแก้วหยกพม่าขอบคุณค่ะ